กทมได้ออกประกาศมาตรการรวมทั้งสิ้น
สิบเอ็ด มาตรการ
สิบเอ็ด มาตรการด้วยกัน
ลดปัญหาฝุ่น
สิบเอ็ดมาตรการด้วยกัน
อืม
เป็นมาตรการรับมือ PM สองจุดห้า เรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องกทมก็ได้แจกข่าว
ค่ะ
ก็ได้บอกกับคนกทมว่า เอ่อเกินกว่าครึ่งกรุงเทพ มันวิกฤตมันขึ้นขีดแดงแล้วนะแสดงว่าไอ้ PM สองจุดห้า มันถึงระดับที่ เป็นอันตรายกับสุขภาพ
ใช่แล้ว
ดังนั้นขอให้ดำเนินการตามมาตรการดังต่อไปนี้
ประกาศเลย
สิบเอ็ดมาตรการ
สิบเอ็ด มาตรการขึ้นบนหน้าจอมีรูปให้นะคะ เข้มงวดในการตรวจจับรถควันดำ ประสานตำรวจในการเข้มงวดกวดขันด้วย แล้วก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการ work from home ซึ่งผู้ว่ากทมสั่งประกาศ สิบสี่ สิบห้า นะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อต่อมาก็คือรณรงค์เรื่องของการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ แล้วก็มีการควบคุมสถานประกอบการไม่ปล่อยมลพิษ อันนี้ก็สำคัญ งดกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นนะคะ แล้วก็ทำการ Big Cleaning ก่อสร้าง
โอเคโอเค
แล้วก็แผ่นปูนต่างๆด้วยอืม
โอเคโอเคด้วยความเคารพนะผมวิจารณ์ตรงๆนะ
อืม
สิบเอ็ด มาตรการที่กทมประกาศออกมาเมื่อสองวันก่อน
อืม
มีคำถาม
ค่ะ
คุณมาประกาศอะไรตอนที่
อืม มันวิกฤต
ฝุ่นมันถึงขีดแดงแล้ว
อืม
รู้ใช่ไหมไอ้เรื่อง PM สองจุดห้า นะมันมาเป็นฤดู
ค่ะ
มันมาเป็นหน้าๆมันไม่ได้มีทั้งปีมันไม่ได้มีทั้งสิบสองเดือนมันมีแค่บางเดือนมันเป็นแพทเทิร์นเลยถึงเดือนนี้ฝุ่นจะมาและถึงเดือนนี้มันจะถึงขั้นวิกฤต คำถามก็คือมันเป็นมาตรการที่จะต้องทำกันตั้งแต่เนิ่นๆล่วงหน้า สามสี่ เดือน
อืม
มาประกาศมาจะมาทำอะไรกันในจังหวะที่มันถึงขีดแดงแล้วไม่เข้าใจ
ตอนวิกฤต อืม
ต่อสายไปที่
ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะ เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ติดตามเรื่องสถานการณ์ฝุ่นแล้วก็ออกมาคอมเมนต์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับผมจำได้ว่าดรเอเนี่ยเคยคอมเมนต์ใน Facebook ของดรเอ
ค่ะ
คอมเมนต์ว่าไอ้เรื่องอย่างนี้มันรู้ล่วงหน้าถึงเดือนไหนจะเกิดอะไร
อืม มันรู้อยู่แล้ว
ดังนั้นรู้ล่วงหน้าก็ต้องทำล่วงหน้า
ใช่ค่ะ ไปกันที่ดรสุชัชวีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรดรเอฮะ
สวัสดีค่ะ ดรเอค่ะ
สวัสดีครับพี่ดนัยครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
สิบเอ็ด มาตรการของกทมประกาศเมื่อสองสามวันก่อนอ่านแล้วให้ความรู้สึกมากเหลือเกินอยากรู้ว่าดรเออ่านแล้วรู้สึกอย่างไรครับ
เออ
เห็นด้วยกับพี่ดนัยเมื่อสักครู่นี้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ที่จริงแล้วไม่ต้องประกาศแล้วครับทั้งสิบเอ็ดเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กทมต้องทำทุกวันอยู่แล้วครับพี่ดนัย
ต้องทำทุกวันอืม
ต้องทำ
ต้องทำทุกวันอยู่แล้ว
อืม
ใช่
และก็ต้องทำอย่างดุดัน
เออ
อย่างดุดันด้วย
นะครับ
อืมไม่ใช่ธรรมดา
ดุดัน อันนี้ต้องบอกจริงๆว่า PM สองจุดห้า เนี่ยมันตายจริงอ่ะมันอันตรายและจะเป็นภัยวิกฤตนะครับของรุ่นต่อๆไปเลยพี่ดนัย
อืม ครับ
คุณอมรรัตน์เพราะผมเพิ่งคุยกับคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าอัตราการเป็นโรคมะเร็งปอดเนี่ยและ
ค่ะ
ฮะ
โรคที่เกี่ยวข้องเนี่ยกับ PM สองจุดห้า
ครับ
เนี่ย
ครับ
จะมีอัตราการตายก้าวกระโดดนะครับไม่ใช่จากวันนี้นะ
ครับ
สองปีที่แล้วเนี่ยก็เห็นนะครับเทรนด์ได้อย่างชัดเลยดังนั้นกทม
ครับ
ที่จริงไม่จำเป็นต้องประกาศหรอก
ครับ
ควรจะทำอย่างดุดันมากกว่าไม่ใช่รอมาถึงจุดม่วงเลยนะครับไม่ใช่แดงวันนี้
ครับ
เออไม่ต้องประกาศให้ทำเลย
ครับครับ ผมก็แปลกใจนะ ดรเอ
อืม
จะมาตรวจจับควันดำอะไรกันตอนนี้
ครับ
ทำไมไม่จับก่อนหน้านี้
ครับ
ไอ้เรื่องไปคุมไซต์ก่อสร้างทำไมไม่คุมตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆครับโอ้
เออ
จะมาคุมอะไรกันตอนนี้ ไม่เข้าใจ
ถูกถูกต้องครับพี่ดนัยผมไปส่งลูกแล้วก็เนี่ยนั่งรถมาจนถึงมากรุงเทพชั้นในเนี่ยยังเห็นรถควันดำอยู่เลย
อืม
อืม
แล้วก็พอมาอยู่ข้างในเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่แถวพญาไทกำลังจะเข้าไปถึงปทุมวันเราเห็นไซต์งานก่อสร้างเลยก็
ค่ะ
อืม
ยังมีพูดตรงๆก็คือเขาไม่ได้ปกปิดเลยอ่ะ
ฝุ่น
อืม
เขาไม่ได้ตาข่ายก็รุ่งริ่งเราเห็นกันทุกวัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยอย่ามองผมในฐานะเนี่ยนะครับนักการเมืองหรืออะไรเลย
ครับ
ในฐานะคนธรรมดาเนี่ยทุกวันเนี่ยถามทุกคนเลยที่กำลังดูรายการหมาแก่อยู่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ว่าเรายังขับรถตามรถควันดำอยู่ใช่ไหม
ครับ
เรายังเห็นตึกเนี่ยก็ยังทำการก่อสร้างแบบไร้ความรับผิดชอบอยู่ใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นแบบนี้ทุกวันจริงๆดังนั้นกทมควรจะทำงานอย่างดุดันมากกว่านี้ครับ
ครับ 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 ดรเอครับ แต่ละเรื่องเนี่ย ดร ดรชัชชาติเนี่ยเขารออะไรกันนะ รอกฎหมายอากาศสะอาดบังคับใช้หรือรออะไรครับ
ไม่ต้องรอครับพี่ดนัยที่จริงแล้วเนี่ยกทมมีอำนาจเต็มนะครับโดยใช้ข้อบัญญัติกทมทางด้านความสะอาดความปลอดภัยและความเรียบร้อยทุกท่านก็ไปดูในเว็บไซต์ได้เลยครับหน้าที่ของแต่ละเขตเนี่ยเขามีหน้าที่เขามีเจ้าหน้าที่นะครับสุขาภิบาลนะครับเจ้าหน้าที่เทศกิจอยู่แล้วเขาสามารถตรวจจับควันดำ
อืม ครับ ครับ ครับ
และมีสิทธิ์ในการจัดการกับสายงานก่อสร้างที่ไร้ความรับผิดชอบ
ครับ
ที่อย่าว่าแต่เรื่องฝุ่นเลยครับแค่ทำดินหล่นมาข้างหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการสั่งปรับหรือเพิกถอนใบอนุญาตการก่อสร้างได้ทันทีเลยครับพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับครับถ้าฉะนั้นถามอีกที
ค่ะทำทัน
อ่านใจดรชัชชาติสักนิดสิครับว่าแกรออะไร
อืมทำไมไม่ทอทอทอทำทันที
ทำไมแกไม่ take action ตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ฮะ
อ่านใจแกสักนิดสิครับว่าแกรออะไร
ผมไม่ทราบเหมือนกันจริงๆครับพี่ดนัยครับว่าจริงๆแล้วท่านผู้ว่าพิชัชชาติเนี่ยเป็นคนน่ารักนะครับแต่ผมว่าท่านไม่ใช่นักบริหารนะ
ไม่ใช่นักบริหาร อ้าว ทำไมล่ะ
โอ้
เป็นคนน่ารัก
ทำไมมองว่าไม่ใช่นัก
นักบริหาร
น่ารักแต่ไม่ใช่นักบริหาร
บริหาร
เพราะว่าปัญหากทมเนี่ยมันแก้ไขแบบสั่งการแบบลอยตัวเนี่ยไม่ได้
อืม
มันต้องแก้ไขแบบดุดันจี้เอาจริงเอาจังจริงๆมันต้องดุดันน่ะ
อืม อืม
พี่ดนัยเข้าใจไหมครับว่าการเป็นนักบริหารเนี่ยในการแก้ปัญหายากๆเนี่ยมันต้องเสียเลือดเสียเนื้อ
อืม ครับ
มันต้องเป็นลักษณะเสียเลือดเสียเนื้อเอาจริงเอาจังจริงๆ
ครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่า ปัญหาฝุ่นพิษเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับจากนักวิชาการทุกสำนักถ้าเกิดกทมยังไม่ดุดันนะเราจะเจอปัญหามากขึ้นมากขึ้นจนถึงจุดที่มันแก้ไขลำบากแล้วและมันเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับ
ครับ ครับ โอเค ครับ ครับ ดรเอพูดน่าสนใจ ดรเอวิจารณ์ว่า ดรชัชชาติเป็นคนน่ารักแต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่นักบริหาร
ไม่ใช่นักบริหาร
เพราะแก้ปัญหาแบบลอยตัว จะไปวิจารณ์แกลอยตัวได้อย่างไร ผมเห็นแกยุ่งทุกวันเลย เดี๋ยวออกงานนั้น เดี๋ยวออกงานนี้ ออกงานได้ทุกวัน ออกงานได้ทั้งวัน แกลอยตัวตรงไหน พูดกันให้ชัดๆหน่อย
ที่จริงแล้วการออกงานนั้นก็เป็นหน้าที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการผู้นำองค์กรเนี่ยให้กำลังใจอะไรต่างๆก็เป็นหน้าที่หนึ่งแต่ที่จริงแล้วเนี่ยการลักษณะการบริหารแบบไทยๆนะครับพี่ดนัยคุณมรรัตน์
ฮะ ครับ
ท่านผู้ชมมันไม่ใช่แค่แบ่งงานมันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกครับ
ครับ
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเขาก็อยากเห็นผู้แบบไทยๆนะครับหรือแบบเอเชียเนี่ยเขาต้องการเห็นผู้นำเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ต้องลงไปไปขยี้ไปบี้ด้วยตัวเอง
ครับ
มันจะเห็นความเอาจริงเอาจังโดยเฉพาะหน่วยงานซึ่งผู้บริหารสูงสุดเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง
อืม ครับ
เขาก็รู้แล้วเดี๋ยวก็ไม่นานก็ไปเดี๋ยวมอบให้รองคนนู้นคนนี้รองคนนู้นคนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้มแข็งทุกคน
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผู้นำเบอร์หนึ่งเนี่ยต้องแสดงภาวะความเป็นผู้นำที่ดุดันจริงๆสำหรับกทมนะครับเพราะเรื่องกทมมันปัญหาที่มันต้องดุดันน่ะนะครับไม่ฉะนั้นแล้วมันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้มันต้องลงไปบี้ไปขยี้ปัญหาเอาศัพท์ชาวบ้านแล้วกันครับ
ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับ ครับ
อืม
ถ้าเช่นนั้นผมถามแบบโง่ๆ ดรเอ ดูไปดูมาเกือบสองปีของดรชัชชาติ แกไม่มีภาวะผู้นำหรืออย่างไรครับ
ผมไม่กล้าไปวิจารณ์งั้นแหละครับเพราะผมเชื่อว่าว่าว่าท่านผู้ว่าพิชัชชาติเนี่ยภาวะผู้นำเนี่ยต้องมีอยู่แล้วแต่อย่างที่ผมบอกว่าภารกิจของกทมเนี่ยเป็นภารกิจที่หนักหน่วงนะ
ฮะ ฮะ
และเป็นภารกิจเนี่ยที่ต้องต้องมีภาวะผู้นำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง เรื่องของการเป็นสัญลักษณ์หรือการไปเปิดงานต่างๆซึ่งจำเป็นนะครับผมยืนยันว่านี้ก็ยังจำเป็นอยู่
ครับ ครับ
แต่ภาวะความเป็นผู้นำในเรื่องของการจี้งาน
ครับ
นะครับการลงไปลุยจริงๆการติดการงานอย่างดุดันและไม่ใช่ว่าการที่เราจะมอบหมายงานให้รองผู้ว่า
ครับ
หรือนะครับผู้ในการสำนักต่างๆแล้วเนี่ยแล้วปล่อยไปแล้วก็มาแค่ประชุมมันไม่ได้หรอกครับพี่ดนัย
โอเค
มันต้องลงไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
นี่คือผู้นำสไตล์ที่จริงๆแล้วป
ครับ
ัญหาวิกฤตของกทมต้องการครับ
ครับ ครับ ดรเอ วิจารณ์คล้ายกับจะไปรู้ข้อมูลวงในว่า รูปแบบหรือวิธีการบริหารของดรชัชชาติเขาบริหารแบบลอยตัวเขาบริหารแบบกระจายอำนาจให้รองผู้ว่าทุกคนรับผิดชอบและ
เด็ดขาด
กระจายอำนาจแบบเด็ดขาดด้วย ทั้งเงินทั้งคนสามารถจัดการได้เลยไม่ไม่ต้องมาถาม เขาบริหารอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็อย่างเราได้ยินมาเหมือนกันแหละครับพี่ดนัย
อืม
เราได้ยินมาเหมือนกันนะครับ
ถ้ารองผู้ว่าคนไหนด้านไหนไม่แข็งแรงจบเลย
โอ้เสร็จเลยครับพี่ดนัย
อืม
แล้วต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่มีทางหรอกครับในองค์กรเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นผู้บริหารสูงสุดมาเนี่ยเราจะมีรองที่เข้มแข็งเท่ากัน
อืม
แล้วในรองเนี่ยบางทีเขามียกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดรองฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีความเข้มแข็งในเรื่องของงานแผนถูกไหมครับงานเอกสารนะครับมีความรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงิน
อืม อืมอืม อืมอืม
ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมี ความสามารถในการบังคับบัญชา
ครับ
ซึ่งกทมตรงนี้สำคัญมากยิ่งกว่าอีก
โอเค
ความสามารถในการบังคับบัญชา
อืม
ครับ
ดุดันในการเอาจริงซึ่งตรงนี้ผมว่าอย่างที่เราเห็นนะครับมันยังขาดมากๆครับ
ครับ ครับ
อืม
แกไม่ดุดันเหรอผมเห็นแกออกข่าวขู่จะเช็คบิลข้าราชการทุกวัน แกไม่ดุดันตรงไหน
ไอ้การขู่เนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ผลนะครับพี่ดนัย
อืม
<laughs> มันไม่ได้ผลเนี่ยเราต้องไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับบางทีพูดดีๆคำว่าดุดันเนี่ยไม่ใช่ไปพูดจาไม่สุภาพนะครับ
อืมอืม อืม
อืม
พูดจาชมเขาสุภาพทักทายลูกเขาอะไรได้หมดนะครับ มันก็เป็นเสน่ห์ของผู้บริหารแต่ดุดันเนี่ยก็ถามเออพี่วันนี้นะครับจุดที่ผมเนี่ย วิ่งมาตรงนี้ผมเอาเครื่องวัดฝุ่นไปอ่ะอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหฝุ่นมันขึ้นเยอะนะห่วงเด็กที่อยู่หน้าโรงเรียนมาแตเดอีจริงๆอ่ะ
ครับ
ท่านผู้ในการเขตปทุมวันเดี๋ยวลงลงไปดูหน่อยไหมแล้วเนี่ยโอ้โหไปดูสิโอ้โหรถเมล์ฝุ่นเต็มหมดเอ๊ะทำไมปล่อยรถสิบล้อมาตรงนี้ล่ะพี่
ครับ ครับ อืมอืมอืม
นะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับแค่นี้ผมว่าเขาขนลุกแล้วล่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ไม่จำเป็นต้องไปขู่อะไรหรอก
โอเคโอเค
แต่มันต้องดุดันในการ
โอเค
ลงไปแก้ปัญหาจริงๆและเข้าไปบี้รองผู้ว่าที่ที่รับผิดชอบแต่ละงานด้วย
โอเค รองผู้ว่าคนไหนด้านไหนที่ เอ่ออ่อนแอที่สุด
อืมหรือผิดฝาผิดตัวอืม
หรือผิดฝาผิดตัว
เออ
ผมผมไม่ได้มีข้อมูลลึกๆอย่างนั้นจริงๆครับพี่ดนัย
ครับ
ครับ
ครับหรืออำนาจที่แท้จริงไปอยู่ที่ประธานที่ปรึกษา
<laughs> แหมพี่ดนัยรู้ทุกอย่างแล้วก็มาแอบถามผมนี่นะ
เอ๊ะทำไมหัวเราะ อ้าวหัวเราะทำไม อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะโอเคผมจะรวบเลยละกันเอางี้เอางี้เอางี้
ทางออกอืม
เอางี้คำถามสุดท้ายแล้วกันสมมุติว่าวันนี้วันนี้ ย้อนยุคก็แล้วกันสมมุติว่านั่ง time machine ย้อนกลับไปก็แล้วกันสมมุติว่าดรเอวันนี้เป็นผู้ว่ากทมจะจัดการกับ
ย้อนกลับไปได้ เป็นผู้ว่า
PM สองจุดห้า อย่างเป็นรูปธรรมอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า
เออหรือเร่งด่วนอย่างไรคะที่อยากจะเห็นชัดเจน
เร่งด่วนเลยจะทำอย่างไร
เออ
อันดับหนึ่งเนี่ยนะครับ ต้องผมจะให้ป้ายของกทมเนี่ยซึ่งโอ้โหให้สัมปทานคนทั่วกรุงเทพไปหมดขึ้นปริมาณฝุ่น PM สองจุดห้า เลย
จะให้ป้ายกทม
เปลี่ยนจากป้ายโฆษณาเป็นป้ายบอกเลยว่าฝุ่นตรงไหนขนาดเท่าไหร่อย่างไรเหรอคะ
โดยเฉพาะ ใช่ ที่จริงปีตัววิ่งข้างล่างก็ได้ครับคุณอมรรัตน์
อ๋อทำตัววิ่งข้างล่างก็ได้
อืมอืม
หรือถ้าเกิดมันเริ่มจะเป็นตัวส้มแล้วเนี่ยก็เป็นไฟกระพริบขึ้นมา
แจ้งผลฝุ่น ค่ะ
ซึ่งทางผู้ให้บริการเนี่ยเขายินดีอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้เปิดแช่แต่วัน
อ่าอ่า
ค่ะ
นี้สังเกตไหม
จะได้แจ้งผล
ผมไปที่หน้าผมไปผมไปสอนที่ ที่คณะแพทย์จุฬามาเมื่อวันก่อนเนี่ย
ครับ
ผมเอาเครื่องวัดฝุ่นไปเนี่ย
ครับ
สองร้อยกว่านะ
ครับ
มากกว่าปริมาณปลอดภัยเกือบสิบเท่า
ครับ
แต่กทมหลีกเลี่ยงเห็นไหม
อืม
ไม่ไปติดอุปกรณ์วัดฝุ่นและไม่ให้ประชาชนรู้เลยนะ
ว่าฝุ่นมัน
ว่าในพื้นที่หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงเรียนเนี่ยมันเกินจุดอันตรายไปทุกวัน
โอเค
อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะทำอันดับแรกก็คือรัฐรู้แค่ไหนประชาชนก็ต้องรู้เท่านั้นจะรู้อย่าง
อ่า แจ้งข้อมูลฝุ่นพิษ
ครับ
อืมอย่างน้อยคุณอมรรัตน์ลูกๆเราหรือคุณพ่อคุณแม่เราที่ไปโรงพยาบาลหรือลูกเราไปโรงเรียนเนี่ยเขาได้ป้องกันตัวเอง
ฝุ่นอืม
โอเค
ค่ะ
อันนี้อันดับแรกคือต้อง
โอเค
อ่ะ
ดูแลสุขภาพดูแลความปลอดภัยของก่อนข้อที่หนึ่ง
โอเค ครับ ครับสอง
ข้อที่สอง
นะครับ
สอง
ข้อที่สองเนี่ยสำคัญมาก อำนาจกทมมีอยู่แล้วอะ ในเรื่องของการที่จะจัดการเรื่องของ เรื่องของฝุ่น อย่ามาบอกให้ประชาชนเพราะเราใช้เครื่องยนต์เนี่ยไม่เกิน สองพัน มันปล่อยฝุ่นน้อยมากพี่ดนัยคุณอมรรัตน์
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่รถที่ปล่อยฝุ่นจากจากคือรถขนส่งไม่ใช่ ไม่ใช่รถเรา
เอาไปคุมรถขนส่งไม่ใช่รถส่วนบุคคล
ขนส่งของอ่าเนี่ยเยอะมาก
รถขนส่งรถเมล์
อืม อืม
ใช่ถูกต้องเลยครับแล้วรถขนส่งเนี่ยไปที่ไหนอ่ะ
อืม ครับ
มันไปที่ไซต์งานก่อสร้างทั้งนั้นแหละ
อืม
เพราะงั้นแล้วผมก็ใช้อำนาจผู้ว่าซึ่งมอบให้กับผู้ในการเขต ว่าถ้าเกิดไอ้รถที่ควันดำเนี่ยไปที่ไซต์งานก่อสร้างไหนเนี่ยเจ้าของโครงการเนี่ยต้องรับผิดชอบนะ
ครับ ครับ
ซึ่งเรามีอำนาจอยู่เขากลัวมากเลยครับเขาจะไปไล่บี้กับผู้รับเหมาคนส่งรถเลยว่า
อืม อืม
ต้องรถนี่ต้องสะอาดเหมือนกับประเทศอื่นที่เขาทำกันน่ะล้างแล้วล้างอีกว่าจะออกไปตรวจฝุ่นในไซต์งานก่อสร้างเขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้ว่า
อืม อืม ครับ
และเขตเพิกถอนใบอนุญาตหรือชะลอใบอนุญาตนะครับ
ครับ เขาเดือดร้อน
งานก่อสร้างโอ้โหพี่ดนัยดอกเบี้ยวิ่งเลย
เจ้าของโครงการตายเลยอืม
อืม
โอ้โหจะมีคนช่วยเราตลอดทุกไซต์งานก่อสร้างเลย
ก็
แต่ปัจจุบันไม่ทำเห็นไหม
ใช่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 มันง่ายมากก็บริหาร
อ่ะ
ง่ายมาก
ผ่านเจ้าของโครงการนั่นแหละเออ
เออบีบไปที่เจ้าของโครงการ
ถูกต้องครับพี่ดนัย
เออเออ
ขู่ไปเลยไม่งั้น
ถูกต้องเลยครับ
อ่ะสามฮะสาม
โดน
สามครับเรารู้เลยนะครับว่า ฝุ่นมันหนาแน่นทุกวันเลยพี่ดนัย มันอาจจะดูเหมือนเป็นฤดูนะ
อืม
ฤดูนี่ก็คืออากาศปิดอันนี้คือทั่วทั้งห้าสิบเขต
ครับ
แต่ในเขตชั้นในเนี่ยสิบหกเขตเนี่ยตั้งแต่ปทุมวันเนี่ยนะครับยานนาวานะครับเข้ามาเขตดุสิตพญาไทนะครับคลองเตยนะครับเข้าไปที่ Bangkok น้อยนะครับ Bangkok ใหญ่คลองสานเนี่ยพวกนี้มีโรงเรียนรวมกันแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามร้อยโรงเรียน
ครับ
มีโรงพยาบาลสถานพยาบาลไม่ต่ำกว่าสี่สิบ
ครับ
สถานพยาบาลเนี่ย
ครับ
พวกนี้คือจุดที่เปราะบางมากกทมเนี่ยควรจะประกาศเป็น
ครับ
เขตมลพิษต่ำ
เขตมลพิษต่ำอืม
ค่ะ
หมายความว่าดุดันเลยพี่ดนัยคนมันมีจำกัดเหมือนกันนะ
ครับ
นะครับ การแก้ปัญหาของนักบริหารทุกคนเนี่ยเขาบอก
อืม
กฎสามข้อข้อหนึ่งโฟกัสสองโฟกัสและสามโฟกัส
ครับ
ค่ะ
กทมควรจะโฟกัสสิบหกเขตชั้นในเ
โอเค
ค่ะ
พราะมันจุดเปราะบางและมันมีความหนาแน่นสูงมาก
โอเค ครับ
ค่ะ
และมีเด็กเล็กเยอะคนแก่เยอะโรง
ครับ
ค่ะ
ครับ
พยาบาลเยอะ
ครับ
ตรงนี้ควรจะประกาศเป็นพื้นที่มลพิษต่ำเหมือนต่างประเทศเหมือนลอนดอนเหมือนโตเกียว
อืมอืมอืม
นะครับเหมือนกรุงโซล
ค่ะ
นั่นหมายความว่าโอ้โห ถ้าเกิดคุณควันดำเข้ามานะคุณโดนหนักเลย
อ๋อ โดนโทษหนักหรือห้ามอืม
คุณจะไม่เล็ดลอดสายตาเด็ดขาด
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นตรงนี้จะเป็น เชื่อเถอะมันจะดีขึ้นทันทีเลยและกระแสความดุดันเนี่ยมันจะค่อยกระจายกระจายไปและทุกคนมันก็จะกลัวไม่กล้าที่จะปล่อยควันดำโดย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เฉพาะ
อ่า สองข้อละอืม
ใช้งานก่อสร้างขนาดใหญ่
โอเค
รถรถขนส่งขนาดใหญ่แก้ได้ทันทีครับ
โอเค โอเคโอเค
ค่ะ
ในเบื้องต้นทำสามข้อนี้ให้ได้จบช่วยได้เยอะแล้ว
ถูกต้อง ไม่ต้องรอพรบอากาศสะอาดหรอกครับพี่ดนัยนะครับ
มีอำนาจเลย
ครับผม โอเคครับขอบพระคุณมากดรเอ
อืม ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดรสุชาติชวีสุวรรณสวัสดิ์ค่ะ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ผมยอมรับนะ ผมเห็นความเป็นนักบริหารในตัวดรเอนะ ผมรู้สึกนะ
ค่ะ